สวัสดีค่ะ พลอยนะคะจะมารีวิวการหาคู่ในเว็บไซต์ ThaiWP แล้วก็ได้รับรายได้ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะที่มาแชร์นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คือทุกคนเนี่ยต้องมีโปรไฟล์ในเว็บไซต์นะคะ ถ้ายังไม่มีเนี่ยก็คือสมัครได้เลยนะคะเนี่ยคลิกตามหัวข้อเลยนะคะ ก็สมัครตามขั้นตอนง่ายๆนะคะ ไม่เกิน 3 นาทีนะคะเนาะอย่างพลอยเนี่ยได้มีแล้วนะคะแล้วได้รับเงินยังไงได้แฟนด้วยได้เงินด้วยอุ้ยนะไปดูกันนะคะนะเข้าสู่ระบบนะคะสำหรับมีโปรไฟล์แล้วนะคะ เข้าสู่ระบบนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ทีนี้เราจะรับรายได้ยังไงเนาะคือเงินเข้าบัญชีหลังสิ้นเดือนเลยนะคะทุกคนนะอันนี้นะคะเขาก็จะมีเนี่ยคลิกไปที่ 3 ขีดข้างๆโลโก้เว็บไซต์นะคะก็จะมีรับรายได้กับเรานะคะนะคลิกเข้าไปได้เลยนะคะเนาะมีอธิบายไว้ชัดเจนนะคะเนาะรับค่าคอมมิชชั่นสูงสุด 1,090 บาทเลยทีเดียวนะคะต่อการที่ผู้ชายเนี่ยเขาสมัครสมาชิกอัปเกรดนะคะตัดบัตรเครดิตนะคะเนาะอันนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยอ่านรายละเอียดแล้วก็ กดเนี่ยค่ะของพลอยเข้าแล้วมันขึ้นว่าเข้าร่วมเรียบร้อยแต่ถ้าคนที่ยังไม่เข้าเนี่ยมันจะขึ้นว่า กดที่นี่ก่อนเพื่อเข้าร่วมนะคะเนาะต้องกดตรงนี้นะคะอ่ะพอกดมาแล้วเนี่ยก็จะมีลิงก์ของเรานะคะ ให้สามารถ Copy นะคะแล้วก็เอาไปโพสต์ในช่องทาง LINE นะคะหรือว่า Instagram หรือว่าTwitter นะคะเนาะ3ช่องทางนี้นะคะเท่านั้นนะคะหรือว่าไปบอกต่อส่งให้เพื่อนนะคะเนาะถ้าผู้ชายสมัครผ่านลิงก์ของเรา เราได้ค่าคอมมิชชั่นทันทีนะคะ นะอันนี้แล้วทีนี้ นอกจากโพสต์แล้วเนี่ยเรากลับไปที่ช่องแชทได้อีกด้วยนะคะ แล้วคุยกับผู้ชายโอเคแหละผู้ชายบางคนเนี่ยที่เขามีโบสีเหลืองๆอยู่มุมบนขวาของรูปโปรไฟล์เนี่ยค่ะ นะคะเนี่ยโบ มุมขวาแสดงว่าเขา เสียค่าสมาชิกแล้วเขาจ่ายตังค์แล้วเขาสามารถอ่านข้อความส่งข้อความหาเราได้ ถ้าเราสนใจเราแชทไปคุยหาแฟนได้อันนี้นะคะ เขาจะสามารถอ่านข้อความเราได้ แต่ทีนี้เราอยากรับรายได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องกระตุ้นให้ผู้ชายที่เขายังไม่สมัครเนี่ยสมัคร บางทีเราอาจจะชอบเขาด้วยเขาหล่อมาก แต่เขายังไม่เป็นสมาชิกอ่ะเขายังไม่เคยแบบ รับข้อความเราแล้วเขาอ่านเราไม่ได้นะทำไงจะได้ติดต่อนะคะนะเราก็ต้อง ชวนคุยค่ะนะได้ทั้งแฟนได้ทั้งเงินนะคะ ทุกคนมันง่ายมากนะคะนะอ่ะคนนี้ใช่ไหมไม่มีโบไม่มีอะไรเลย แสดงว่าเขายังไม่ได้อัปเกรดสมาชิก อยากรู้จักจังเลยอ่ะนะคะ Hello นะก็ทักทายไปนะคะ ส่งข้อความเนาะ ทีนี้ถ้าเขาชอบเราเขาอยากตอบกลับ เขาตอบกลับมา แต่มันจะมีข้อความขึ้นว่า แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะคะ ขึ้นว่า ผู้ชายคนนี้ยังไม่เป็นสมาชิก ถ้าคุณอยากคุยเนี่ยให้กระตุ้นส่งข้อความไปหาเขาเยอะๆบ่อยๆนะคะเนาะจนเขาอัปเกรด ทีนี้ถ้าเราตกลงยอมรับรายได้แล้ว ถ้าคนเนี้ยเขาอัปเกรดสมาชิก เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเลยนะคะ สิ้นเดือนนะคะ เพราะว่าทีมงานเนี่ยเขามีรหัสของเราแล้วเนาะเขาจะเช็คว่า เอ๊ะ รับคนนี้นะ ผู้ชายคนนี้สมัครสมาชิกจาก ID ของคนนี้อะไรเงี้ยค่ะเนาะทีมงานแอดมินแก้วก็จะทักมานะคะเนาะ ง่ายมากเลยนะคะพลอยได้แบบ เหมือนงานเลยอะเข้ามาออนไลน์บ่อยๆ เข้ามาทักผู้ชายคุยอย่างเงี้ยค่ะนะ ขั้นต่ำต่อหนึ่งคนน่ะ1,900 90 บาทเลยนะคะทุกคนนะคิดดูคูณไปสิ ถ้าเรามีคนที่สนใจเราแล้วอยากสมัครหรือว่าชอบลิงก์ของเรากดผ่านมาอยากคุยกับเราเนี่ย เป็น10คนน่ะคูณไปสิคะนะคะ โอเคเนาะหวังว่าทุกคนจะ มีประโยชน์แล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่รับรายได้เหมือนพลอยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ